แม่เรื้อน แม่เรื้อน หมาแม่เรื้อน นางเคยเป็นเรื้อน แล้วสาเอายา ขอยามาจากเพจไทยเลิฟป้อนไปสองรอบหายแล้วค่ะ จากเรื้อนเป็นแผลแบบว่าเป็นหนองๆอะไรเงี้ยหายแห้งแล้วขนเริ่มขึ้นแล้ว เขาเป็นแม่ของหมาตัวที่สาพาไปหาหมอวันก่อนแล้วน้องเสียนะคะ เดี๋ยวจะเอาไก่ให้น้องกิน เพราะว่าแม่หมาตัวนี้เขาไม่ เขาไม่กินอาหารเม็ด อ่ะลูกอ่ะเราไม่ใกล้คนด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องโยนไป อ่ะ เขาไม่ใกล้คนด้วย อ่ะลูกอ่ะโดนโยนออกถนนอีกโอ๊ยเดี๋ยวรถชน อ่ะลูกอ่ะ มานี่มา เดี๋ยวต่อไปก็คือลูกเขาเอาไปให้ลูก จ้า โอ้คนก็แปลกเนาะเห็นโยนไก่ให้หมาอยู่ถามได้ว่าเอามาให้หมาเหรอ เห็นหมาเป็นหมูมั้ง วิ่งหนีทำไมล่ะลูกนะแม่เอาข้าวมาให้ หนีหนีหนี มาเร็ว หนีกันหมดเลยนู่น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  มามามาลูกมา มาเร็ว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 มาเร็วมาลูกมา มาเร็ว หมาน้อย มาลูกมานี่มา ใครเอาอะไรมาเนี่ย อ่ะลูกอ่ะเดี๋ยวเอาหยำใส่นี่ก็ได้มีแต่ข้าว มีแต่ข้าว เรามีตับเราก็เอาขยำใส่ นี่น้ำไม่มีด้วย ดีนะเรามีน้ำติดมา เดี๋ยว ขยำให้นี่ เนี่ยค่ะแต่ละวันสาถ้ามาให้ข้าวหมาก็คือจะมีหลายจุดมากที่ว่าสาไป
แล้วลูกหมาตัวนี้มันคอกไหนอ่ะ
คะ หน้าแม่เขาเป็นเรื้อนนอนอยู่นะพี่
อ่าแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
มีอีกตัวหนึ่งเขาไม่สบายสาพาไปหาหมอแล้วน้องเสียแล้วค่ะ
อ้าว ไอตัวที่ข้ามไปเมื่อวานเนี่ยนะ
ไม่น้องเสียได้สองวันแล้วตัวสีช็อกโกแลตใส่ถุงเท้าอ่ะ
ที่ขน แม่คนขาวๆอะนะ
ใช่ค่ะ เสียแล้วค่ะพี่
อ่า
หนูพาไปรักษาเขาไม่สบาย เหงือกเขาซีดมากแล้วเขาหายใจแบบว่าติดขัดแล้ว
หมอเขาว่าเป็นอะไร
ไม่ไม่รู้เหมือนกันไปหน้าอำเภออ่ะ
เหรอ
เขาบอกว่ากลัวแต่จะชักจะชักก็ถามว่าถามหมอว่าเขาเป็นพยาธิเม็ดเลือดไหมอะไรไหมเขาก็เขาก็ตอบไม่ได้อ่ะ เหมือนเราต้องตรวจอะค่ะพี่ เขาก็ฉีดยาให้สองเข็มซึ่งหมายังเล็กอะ
เออ
ซึ่งยังฉีดยาไม่ได้แต่เขาฉีดให้พอกลับ
เขาให้กินยาไหม
พอกลับมาก็ตอกตกดึกเขาก็ก็ชักเลย
หมอที่ไหนอ่ะ หมอที่ไหนเอ่ย
หนูอัดคลิปอยู่ หนูไม่อยากพูด หนูไม่อยากพูดว่าที่ไหน มาแล้วมากินแล้วร้อนลูกมา นี่ดีเอาน้ำติดมาด้วย มาแล้วแล้วแล้วนู่นนู่นหน้าตลอดเนี่ยนะ
ตัวลูกกี่ตัวห้าตัวหรือหกตัว
หกค่ะนู่นนู่นมาแล้วมาลูกมากินข้าวมา อีตัวนั้นก็ดูโทรมๆนะ
ตัวไหน
นู่นอะ
แม่เขาเป็นอย่างนั้นมันก็จะติดลูกไหมติดเนาะ มันก็มีส่วนติด
ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าจากแม่มัน แม่เขาเป็นเรื้อนหนูเอายามาป้อนสองรอบเขาก็หายนะพี่
เหรอ
ค่ะ เดี๋ยวเทน้ำก่อน โอเค เดี๋ยวเอาน้ำเทให้น้องก่อนนี้หย่ำข้าวแล้ว